อะไรไป
ไม่ใช่
ก็เดิมทั้งที่ในใจมันร้อง บอกว่า
ถูกแล้วนี่
ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็น
ถูกแล้วทำไมพูดไม่ตรง กันเลย แล้วเราจะได้รัก กันขออีกทีได้ไหมคะ
จะอะไรไป จะมีเรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม ทั้งที่ในใจมันร้องบอกว่า
ถูกแล้ว ขออีกทีได้ไหมคะ
ที่ในใจมันร้อง
บอกว่ารัก
แต่ฉันทำไมต้องเป็นคนแบบนี้ มันไม่เข้าใจ ปากกับใจ เป็น อะไร
ถูกแล้วถูกแล้ว
ทำไม พูดไม่ตรง กันเลย แล้วเราจะได้รัก กันไหม
หลงเลยอะ ยากหลงเลยอะ ใช่ ลองสิ
นั่น
ขออีกทีได้ไหมคะโทษทีค่ะ
ลองดูนะ เลยนะ
พี่เลิฟ
โบขึ้นดนตรีฟอนต์หน่อย
มาทางซ้าย ใช่ไหม พอป่ะ ถอยหลัง พี่เลิฟถอยหลังครับ
ไม่ต้องทำแบบนี้
พร้อมนะ
พร้อมแค่จากพร้อมหาไม่เจอ ปิดตรงนี้ไปก่อนดิจะได้รู้ว่าเป็น เบามากเลยอะ
ทำไมไม่พูดดีๆทำไม
พีคแล้ว
ทั้งที่ในใจมันร้อง
ทั้งที่ในใจมันร้องบอกว่าร
คีย์ขึ้นสูงไปค่ะ
ัก เฮ้ย
No คีย์สูงไป สูงไปใช่ไหมคะ
ทั้งที่ในใจมันร้องบอกว่ารัก
โอเคครับพร้อมนะครับ
เอาจริง
ได้
พร้อมครับเทปครับ แฟนคลับพี่การนะ
บอกว่ารัก
พร้อมครับ5 4 3 2
ทำไมไม่พูดดีๆทำไมต้องแกล้งเธอให้ช้ำหัวใจ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่พูดตรงๆทั้งที่ก็หลงรักเธอทั้งหัวใจ ไม่รู้เพราะอะไร อยากตบปากตัวเองพูดจาอะไรไป ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิมทั้งที่ในใจมันร้องบอกว่ารัก ทั้งที่ ใจมันร้องบอกว่ารัก
โอ้จะเอาที่แบบ ณเดชน์
หนูว่าได้นะคะเทคนี้ได้แน่นอนค่ะ
ณเดชน์ครับ จะเอาที่เป็นลายประสานไหมครับ เผื่อมันจะช่วยได้
แต่มันจะงงไหมพี่จะงงเปล่า
ณเดชน์จะงงไหม
ไม่ได้พี่ไม่เสียเวลา
สรุปว่า หรือจะลองอีกทีหนึ่ง
จริงก็ได้ครับ
ลองอีกทีหนึ่งนะเอาแบบเดิมเหมือนเมื่อกี้อีกทีหนึ่งก่อน อ่ะแบบเดิมเมื่อกี้อีกทีหนึ่งก่อนลองดูก่อน
ใจ มันร้อง บอ
เสียงสูง
กว่ารัก
พร้อมครับ
ไม่ได้
5 4 3 2
ทำไมไม่พูดดีๆ ทำไมต้องแกล้งเธอให้ช้ำหัวใจ ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่พูดตรงๆ ทั้งที่ก็หลงรักเธอทั้งหัวใจ ไม่รู้เพราะอะไร อยากตบปากตัวเอง พูดจาอะไรไป ทำให้เรื่องง่ายได้มันยากมันเย็นกว่าเดิม ทั้งที่ในใจมันร้องบอก ลิปซิงค์เลย
เปิดไลน์ประสานมาก็ได้นะคะ
อ่ะ lip sync เนาะ lip sync มีไหมล่ะ
เอาลายประสานกันเลยครับ มันไปไม่ได้มันจะไปคีย์ยากแล้วพี่จะเอาลงต่อไม่ได้ครับเพราะพี่ไปแล้วพี่ไปเลยพี่ไม่ อืม
แป๊บนึงนะครับ
โทษครับ
เขามีอยู่ใช่ไหม ป้าย ลองเปิดดู แบบซิงค์นะ เดี๋ยวพี่ลองหาดูก่อนว่า พี่โบลองเปิดแบบที่เป็นลายประสานดู น้องน้องเขาขอลองแบบนี้ด้วย
ทำไมไม่พูดดีๆ
ได้ยินแล้วนะ
ทำไมต้องแกล้งเธอให้ฉัน
พร้อมนะครับ
หัวใจ
ณเดชน์กับยาย่าครับร้องทับได้เลยนะครับ ก็เอาเสียงจริงไปด้วยเผื่อนะ